สวัสดีครับชวากาปอนนักแขนแล้วก็เค้กเกมเนี่ยนี่คือเกมผีนะครับวันนี้ผมจะมาล่าท้าผีกันใช่ไหมครับเพื่อน ผมว่าผมจะผีครับ ดูหน้ามาดิ ไอ้ที่ผมจะมาเล่นเกมเอาขอขอขอสนุกผีๆนะครับ ผมจะผมจะเล่าเป็นเรื่องนะครับว่าผมว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงมั้ง ผมจะเล่าเป็นเรื่องจะเล่าเป็นเรื่องนะมันมันไม่จริงก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า แค่เราแค่เล่าแบบสนุกสนุก มาเลยครับ มาเลยเถอะ ว่าหนึ่งมีนุสห้าคนเขาไปกำลังเดินป่าที่นี่ที่เราจะเดินอาเขาดี เอ้ว่าอีกคนนึงเขาหนวนโดนอะไรเข้าสิงไปกี้ไป แล้วเขาอุเบไปแปะ คนนึงก็มองเขาเห็นเขาเขารู้สึกว่าเขาไปกับเขาเขาเอาไม่คิดอะไรแค่ๆเขาแค่ๆโดนโดนแดดมั่นให้เขาไปแปะแปะ แอวันที่สอน สิ่งที่เพื่อนเขาไปโดนคือเขาเริ่มมีกลที่ยาวมากขึ้น ยาวมากขึ้น แล้วสิ่งนั้นที่ยาวมากขึ้น เพื่อนเขาสงสัยว่ามันเป็นอะไรของมันวะ เอ๋คนนึงก็ไปเอะหลัง เอะ เออเอะเอะไหลเขาอะเออเอะไหลเขาใช่ไหมอ๋อคนนึงถูกฆ่าอายนี่เพื่อนหนีแล้วเขา อีกเรื่องนึงนะ เพื่อนหนีอะไรมาวะ ไม่หนีอะไรมาจะแค่เราหนีเฉยโอ้โหเลื่อนเชี่ย เออเออเออพูดไปครับเออนี่จะเป็นคำหยาบนะครับ มาเถอะโอ้โหเรื่องหาดิเหรอเขาเขาถูกทำร้ายนอนเย็นแล้วออกเลย นั่นก็ไปแอหลังเขาเอะไหลใช่ไหม แล้วคนหนึ่ง เขาเลิกบ้าคันเขาอีกเขาเอามีดที่เขาเป็นเป็นกลที่เขาเพิ่งโดนอะไรมาสิ่งเนี้ยฟันหน้าเขาคนนึงที่เออเอะไหลเขาหน้าเหมือนเวอะหน้าเหมือนแบบหายเกลี้ยงเลย หายแบบโอ้ยสยองมาก ว่าแปลกๆคนเลิกจะกลัวนะ มีอะไรแบบ คนคนที่สี่ก็หนีแบบหนีแบบหนีแบบบ้าขั้นอ่ะเขาว่ากลัวมากอายอ่ะคนนี้ก็ถูกแทงค้อนไส้แตกคนนี้ถูกขาขาขาดเลย อุ้ยหักคออายเลยคนชาย คนชายไปผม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 จะผีแล้ววะ เฮ้ยเฮียอะไรวะอ๋อไม่ใช่มันอะไรโอเคครับ คนชายหูยเขาสิ่งสิ่งท้ายคือเอาโกลนี่ฟัน แล้วคนชายก็อ่อนอายไป เออคนที่เขาถูกสิงไปเขาเสียใจหนักที่เห็นสิ่งท้ายคือ อุ้ยเอาแล้วคนนั้นเฉย กูรอดชีวิต คือกูกูกูเพิ่งมานะเว้ยกูรอดชีวิตได้ไงวะเจอ แอร์ร้อนแอร์ร้อนให้หนีไปนะ แค่แค่ เอานะครับ แต่ว่าคนท้ายที่นู้คนที่ถูกเป็นสิงเนี่ยเขาซึ้งใจหนักจนแบบฆ่าบ้าขนาดแล้วเขาก็ร้องไห้แบบหนักแล้วว่าเขาเผลอเผลอฆ่าเพื่อนห้าคนไปแล้วเดี๋ยวสี่คน สี่คนเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สี่คนสี่คนโอ้ย แล้วก็แบบแบบนี้นะครับแบบนี้แหละ กูกูไม่เข้าใจว่ามันจะเรื่องจริงเปล่าวะไอ้แม่นเถอะครับเล่นเถอะ ไอ้ที่พูดไปพี่ก็ว่าแค่พี่ไอ้ที่พูดไปก็พี่ออเลยเถอะครับ พี่ออเลย ที่สำคัญคือน่าคืออันนี้ไอ้กล้องก็พี่เคยซื้อมานะก้อนโอ้โหดีไหมไม่ดีเลยว่ามันดูที่ที่พี่ซื้อก้อนมาโอ้โหไม่เหมือนเหมือนพี่เล่นไว้ในพี่ดีอ่ะ เฮ้ย อันนี้อันนี้ใครพี่พี่กระโดดกดดิ นี่คือเหรียญนะครับบอลพี่พี่มีสามเหรียญก็โดดดิได้ได้อะไร เฮ้ยมันโปรไอ้ข้อดีคือเราเราเราเหนื่อยมากแบบเนี้ย เห็นสีฟ้าๆไหม เก็บอะไรเราเรากินแล้วก็กลับมาอีกดีไปครับมันเหมือน มันมันจะเป็นมันกินได้แค่สามอันนะครับเดี๋ยว การการการรอ เอ ซี พี ควาน ควานเศร้าเหรอนี่ฮะเออสภาพนี่แหละคือร่างกายของนู้นคนนี้ร่างกายโคตรจะพรเลย แห้งอะไรน้อยแบบร่างกายผอมมากคือคนเหมือนคนขาดสารอาหารนะเหมือน เอ ซี พี ศูนย์เก้าหกเลยอะ แล้วเขาก็คนที่เป็นชาร่าเราที่มาเอ้ยช้าๆนะไอ้ว่าเกิดอะไรเราหมดก็คืออายอะ โอเคไฟฟ้ากลับมาแล้วครับ เพื่อนนะเข้าโรงพยาบาลแล้วเข้าเพื่อน ว่าจริงๆคนคนที่น่ากลัวสุดคือนายแหละ เขาเขาไม่นากาวอ่ะ เพื่อนเราเถอะเอ้ยจะกอดก่อน เราเรียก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 มาเพื่อนนี่มาเถอะเพื่อนมันน่ากลัวแล้ว คุณคิดว่าคุณจะอยู่ในบ้านยังไงคุณเอามาเราอายดิใครอยู่บ้านอ่ะดีครับดีครับ เฮ้ยเหรียญสำคัญเอามาเลยอย่าเล่นเก็บเหรียญนะฮะ ใครอะคนที่อยู่ในบ้านคือเออก็ก็สวยนะไอ้ว่าไอ้แค่เดี๋ยวบ้านแค่แค่ไว้ตรงนี้เฉย ไอ้คืนนี้ผมจะลอกไอได้ แต่ ฮะมันจะเริ่มเลยเหรออ๋อมันคือเวลาจะจะเริ่มแล้วเยโด เพื่อนแล้วกลายเป็นผีเนี่ยก็ไปแกไปไล่คนแกไปไล่ผีดิเออน่ากลัวผีอีก มาเลยครับ เหมือนจะไปเหมือนจะมีแบบ ไฟดับก็มีนะครับ มันจะมีเครื่องยังไม่เครื่องแบบช่วยไฟฟ้าด้วยเออคือไฟฟ้าชนที่จะปีศาจนี่ปีศาจมันอีกอันนี้คู่หนึ่งนะครับ มันก็ดีไอ้น้องอย่าใช้เยอะเกินไปเพราะอะไรไหม ใช้เยอะเกินไปก็ไม่มีอะไรคือแค่พูดมาเฉยแค่แค่ไม่มีอะไรแค่แค่อย่าพูดเฉย มันเลื่อนครับ เหี้ยนะบทไม่อยากใส่เสียงเพลงเพราะว่าเสียงเพลงของผีไม่อยากใส่เพราะมันน่ากลัวกันไปพี่ไม่โอ้ เอาชีวิตรอดได้ครับโอเคครับ อันนี้เอามันเอาไว้มองนะครับเอามันเห็นเจะปีศาจมันจะมองแบบมันจะมองอายเองนะครับเข้าใจไหม คนเดินกันหน่อยคนคนเดินหน้ากันหน่อย เอาชีวิตรอดในคืนนี้ยาเสียนทางการลื่นความแข็งแรงเอาเอาไม่เสร็จเลย เอาไฟดับสวยอะไรเนี่ย เพื่อนไปด้วยกันไหม เออเพื่อนเอาเอาเขาเถอะเพื่อนอืม เพื่อคนเทนครับเพื่อคนเพื่อคนเพื่อคนเทนครับคอนเทนต์คอนเทนต์ คอนเทนต์ครับอาจารย์เพื่อนคือคอนเทนต์ครับคอนเทนต์เฮ้ยเพื่อนกับเออก็ดีเพื่อนดีมาเลยเอาจะเอาจะล่าหาผีเขาจะไม่ค่อยคน เพื่อนรีบไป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 เร็วๆเขารีบไปเฮ้ยโอ้อะไรปะเนี่ยเอาเถอะ เพื่อนเริ่มมาแล้วถ้ากวนเนี่ย มันจะได้ทายผีครับทุกคนมาแล้วเถอะ ถ้าเจอไอ้ปีศาจนั่นก็ โอ้โอ้โอ้มานะครับ ฮัลโหลเอากายไอชิเชอไออะไรอยู่เอามาอะอะไรอะเจออะไรไหม เอ้ยก็การเหรียญโอ้โหเหรียญทำไมอ่ะเอ้ย เอ้ยแม่ง คือ อะไรอะไรอะไร อะไร ขอร้อนหรอก ไม่อยากกรีดร้อนมันเดี๋ยวเข้าบ้านเดี๋ยวเข้าบ้านกูเดี๋ยวเดี๋ยวจะอีกูเอาไงเขาไม่เสียงดังแล้วเนี่ย อธิอธิพูดไม่โม้ครับพูดโม้เฉยครับจริงผมไม่ชอบสีนะครับไหมเดี๋ยวอะไรเจออะไร เออเหมือนเจอคนบ้าเลยนี่ครับ ไอพี่เอพี่ไอพี่ไปกรีดร้อนพอไหม มันมันสาธุนะเว้ยไอ้กรีดร้อนก็เสียงดังเกินไปไงเอาไงเพื่อนเราเพื่อนเราถ่ายเพื่อนเราถ่ายจะเป็นหัวก้อนไว้ถ่ายก่อนถ่ายก่อนเออถ่ายก่อนเพื่อนถ่ายก่อนเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเขาจะเดินก่อนอีกอีกอันนี้ครับถ่ายก็ถ่ายครับถ่ายก็ถ่าย อุ้ยถ่ายดีนะครับอืมกินนี้ก่อน เอ้ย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 น่ากลัวเหลือเกิน ถ่ายโอ้ยโหอุ้ยฉากนี้ฉากนี้มาเลยเอ้าเอ้ยเอ้ยยัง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  อุ้ยฉากนี้ฉากนี้มากครับฉากนี้มากครับฉากดี โอ้โคตรฉากดีเนี่ยโอ้ดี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 ฉากนี้มากครับ ฉากดีมากนะครับ หัวก็เขาฉากดีใช่ไหมครับ เสียเพื่อน เพื่อนไปไล่ผีดิเพื่อนไปไล่ผีดิเพื่อนไปไล่ผีดิไม่เอาไม่เอาจะกลัว เออไปเองก็ได้ดิ เจอแล้วปะนี่มันจะมันจะมองกล้องเนี่ย เสียงอะไรวะเอ้า เออ นี่มันนี่มันนี่มันกลัวเหรืออะไรวะ ทุกคนก็ถ่ายโอ้ถ่ายก็ถ่ายผีอ่ะโอ้ถ่ายผีอู้ดีนะดีไม่เจ๋งอ่ะจริง ไอ้บ้าเอาโหมันเอาจริงดิ ไอ้เดี๋ยวเอาจียิงอ่ะเดี๋ยวเออเก่งเก่งเก่งโอ้เอามือให้เอามือให้เอามือให้เอามือเอามือเอามือเลยเย้ผู้หญิงเขาเก่งมากครับ คุณเก่งมากเลยครับขอชมคุณเป็นคนที่เก่งมากเลยเก่งผลนี่เพราะผมไม่มีอะไรที่อย่างเลย แกด้วยเอเวดิโก้เออ นี่ผมขอเรียกเอเวดิโก้เลย อันที่ผมพูดเอเวดิโก้อย่าอย่าพูดหรอกว่ามันคืออะไร พูดเพราะมันน่ากลัวจริงเอเวดิโก้อะพูดผมเรียกเอเวดิโก้เลย เวดิโก้เลยมันเอเวดิโก้แล้ว เพราะว่าซื้อของไหมว่ามันซื้อสักคันนะซื้อของเถอะ เสียงอะไรวะเนี่ยไม่ได้ใส่สีเพนนะเว้ยมันไปใส่ของมาเองอะ เออพวกไปซื้อของเอาเยอะแล้วผมมารวยแล้วครับมาซื้อเถอะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ที่มันมีกระดาษหมีนะครับ น่าน่าเราใส่หมีมาเลยยังไม่ใส่วีสามาเลยนะเฮ้ยแกได้บอกว่า ไม่ใช่ข้าแค่ใครเป็นหนูเฉยอ๋อมันเป็นหนูเขาจะเพิ่งเพิ่งยิงมานะมันแค่หนู เขาซื้อของซื้อของไหมครับดีซื้อของไหมครับ อืมไม่ชุดเกาะเหรอเฮ้ยกันเนี่ยหมีได้อ่ะเอ้ยทุกคนก็รอคอยนะ โอเคผมจะเก็บหนังสือนี่ผมจะจะเก็บหนังสือกระดาษหมี ถ้ามันมาก็ไว้ก็ใส่แบบนี้เลย ลูกซองศักดิ์สิทธิ์นี่เกาจริงดิ โหลูกซองศักดิ์สิทธิ์โคตรเอิงไงครับดูพี่เขาดิครับ พี่เขามีลูกซองศักดิ์สิทธิ์ครับหืม เก็บไปที่ถอย โอ้โห ไอ้ลูกซองไหมครับเดี๋ยวนี้ขอดูดิ ก็ขายแพงนะครับมันก็ขายแพงนะ อ๋อเดี๋ยวลูกซองลูกซองเขาขายจากไหนวะ ไม่ครับลูกซองเอา อะไรอะท่าเหรอ เปิดใช้นาน โอ้ยถ่ายคนถ่ายถ่ายครับถ่ายถ่ายคนที่ไม่คนที่เดิน คนที่เดินสายกางเกงครับเขาถ่ายเยอะอุ้ยเห็นกางเกงในด้วยครับอุ้ย ถ่ายเพื่ออะไรวะ เฮ้ยอะไรอะ มาดิมาดิขออ่านดิหน่อยเราเราฆ่ามันได้แล้วเย้ดีเก่งเก่งเก่งเอามือให้เลยครับเอามือเอามือเอามือเถอะครับเอามือเถอะ โอ้ยไหนวะ โอ้ช้อนมันอีหูมันได้ไงวะ ปัญญาอ่อนเลยมันจะอีหูมัน อันนี้คือมาขอสุนะ เพื่อนครับขอแบบแรงๆนะครับไม่ลูกซอนครับแบบลูกซอนครับ อะไรอะ โอ้นะกระเป๋าในบ้าเอ้ยนอนเนี่ยเขารักษาเฉยโหก็เจาะ ไม่ดีเลยนะเนี่ยคือมันดูมันดูอากาศขนาดเนี้ย เธอจะยิงครับเธอจะยิงครับ มันมาแล้วไป มาแล้วก็ผมจะถ่ายทำครับ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ย เฮ้ย อีบ้าไหนเอา โอ้เลยเลยฆ่ามันฆ่าอีแล้วเขาฆ่าอีเพื่อฆ่าอีเลยเอ้ามันทำไมอ่ะ ยิงมันยิงมันเลยเว้ยยิงมันเลย ลงมาให้ได้อ่ะจริงดิฆ่าผีเอามาเพื่อนเอามาให้ได้ยิงมันเลยเพื่อนยิงมันเลย เฮ้ยช่วยด้วย เออยิงมันเพื่อนยิงมันเลย ยิงดิ เอามาเลยเอาเพื่อนเอามาเลยเพื่อนเอามาเลยเอามาเลยเพื่อนเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลยหนูเอาใครโดนอ่ะใครโดนอ่ะเอาวิดีโก้กูหายไปแล้วโอ้วิดีโก้กูจะโชว์ในในโชว์เนี่ยโอ้ยกระจอกจริงๆเลยวิดีโก้ฉันเนี่ย เพื่อนเราเพื่อนเราเราจะถ่ายทำให้ถ่ายทำให้ถ่ายแล้วเพื่อนผมถ่ายให้ผมถ่ายให้ โกโกโกยิงเข้าได้เพื่อนขาไปเข้าให้ได้เข้าให้ได้เอาให้มันอายเลยเอาไม่นะ ไม่เพื่อนเพื่อนไปเลยไหม มันเด็กสมมติเลยนะครับอายนะครับ ขอพลาดจัง เอ่ออะไรหรอ อ้าไม่อายไม่ไม่ได้อาย มันอายมันก็ไม่อายดีหว่าช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย มันเป็นบ้าแล้วมันชาพลังคนช่วยด้วย สวยเลยไงมันชาพลังมาฆ่าฉันแน่นอน วันนี้นะก็มันจะชาพลังแล้วก็มันจะเกิดจะกลายเป็นร่างสอนนะครับนี่หนีเร็ว วิ่งเพื่อชีวิตรอดคุณ มันเป็นปีศาจนี่ วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีหนีนะมันไม่เอากูอะ เดี๋ยวเดี๋ยว เสียงมันจะใกล้ๆกูเลย เดี๋ยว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  วิ่งไม่ได้เหนื่อยไม่ได้เจ็บปวดอยู่ ไหนอะเชี่ยพูดจริงนะเว้ยผมพูดจริงนะเว้ยผมไม่เคยเห็นมันก่อนเลยพูดจริงผมไม่เคยโกหกไม่เคยเห็น มันเกิดอะไรขึ้นกับคน ไอ้อันนี้มันเป็นบ้านะเหรอ ไม่ได้ครับคุณไม่ได้อย่ากลัว ก็ถ่ายทำ ฮัลโหล ไหนไหนไหนอยู่ดิ ไหนไหนไหนไม่เห็นมีเลยไหน ไหนล่ะผมจะถ่ายทำเอา แย่ว่ะโอ้ อยู่ไหนล่ะ เฮ้ยมันแดงๆแปลกๆว่ะ เดี๋ยวมันเหมือนกับมันจะเหมือนมาหาเราเลย ผมไม่ได้พูดโกหกจริงมันมาหาจริงนั่นน่ะเสียงมันมาใกล้มาหาเราเลย ไม่ได้โกหกนะครับ ไม่ไม่รู้ผมผมไม่เข้าใจว่าเสียงมาจากไหน มาซ้ายไม่ถูกมาขวาไม่ถูก เดี๋ยวนะเสียงมันเบาขึ้นมันมันอยู่ที่นี่นี่หว่า เราเราเราเดินช้าไหมเดี๋ยวแรงหมดก่อน คือน่ากลัวชิบหายเลยเป็นคืนที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เพื่อนเราเพื่อนเราจะล่าท้าผีเข้าใจไหม จะล่าท้าผีไว้เข้าใจไหมทุกคน อย่ากลัว เดี๋ยวมึงเสียงใกล้ๆเลยอะ กลัวแล้วกลัวเออกูไปก็ได้เดี๋ยวไม่ไม่ก็ถ่ายทำ ไหนวะ มันมาหาฉันเลยนะ เสียผมผมก็ว่ามันไม่มันไม่เจอมันเจอแค่เสียง นี่ผมไม่ ผมไปแล้วผมกลัวแล้วครับผมไปแล้วกลัวกลัวกลัว หืม หืมหืมหืมนี่ ถ่ายให้คนถ่ายทำผู้ถ่าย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 นี่เลยแล้วเข้าถ่ายเสร็จก็จะได้ หนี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 โอ้ย เขาจะฆ่าคุณเขาจะฆ่าคุณ เป็นสิ่งผมเกิดมาไม่เคยเห็นมาก่อนนะเว้ยผมจริงผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ย เออ อะไรอะไรมาทำไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเก๋าเหรอเฮ้ย มาดิมึงแค่เกาเฉยๆตัวแค่หมาไงก็คือฮีโร่พอแมงเอาไง เฮ้ย มึงเสียมันใกล้ๆวะ โอ้ผมไปคีย์บอร์ดจริงผมเอากูเป็นนะครับ หมายว่า หมาสู้เสือเขาเอาไงหมาสู้เสือ หมาสู้เสือก็ไหว แมวสู้แมวสู้หมาป่า เป็นคือที่น่ากลัวใช่ไหมเนี่ย คนถูกฆ่าทีคนเลยเหรอ เดี๋ยวกูจะไปหามันทำไม เฮ้ยจะไปหามันทำไมอ่ะ เอาจริงๆไม่กลัวจริงเหรอเนี่ยเจเจ คนจริงๆเขาไม่กลัวแมวไม่กลัวเดี๋ยวคนจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ คนจริงๆเขาไม่กลัวเสือไม่กลัวหมาป่าไม่กลัวหมี คนจริงเขากลัวแมลงสาบเว้ย คนนี้กระจอกกระจอกเหมือนเสียงมาใกล้ๆนะ ป้าคนที่คนที่ไม่เจอมันแน่นอนเจอแค่เสียงพอนะครับ อันนี้พวกว่าไง มันอยู่ไหนแล้วอ่ะ เห็นไหม ไม่เห็นเห็นเห็นหน้าแก่ๆของแกอ่ะ มันฆ่าทีคนนะครับ เดี๋ยวเหมือนใกล้ๆว่ะเหมือนเจอแล้ว ถ่ายถ่ายถ่ายแบบนี้เลยถ่ายเลย เฮ้ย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  ถือว่ามันมันเราจริงมันเป็นนี้ก็รอได้นะครับเฮ้ยไม่จะเป็นนี่ดีวะ บาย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 ไม่ใช่ออนี้ไม่ใช่ออนี้เว้ย เป็นเกิดมาไม่คือจะร่างนี่กับร่างสองของมันในร่างของปีศาจที่ร่างสมบูรณ์แบบร่างโกแคน ถังใครไปบอกไปยิงมันวะใครชอบมันด้วยเนี่ยเห็นไหม เกินไปไหมยิงจนมองหูหนักเลย เดี๋ยวมันที่นี่เหรอ เฮ้ย ใจเย็นนะเว้ยใจเย็นนะเว้ย แอบคิดนี่คนแทงก็มาก่อน รู้ไหมว่า เอา ไปด้วยเหรอ โอ้สวรรค์เขาสวรรค์เขาฆ่าจบสิ้นทีเจอแกแล้ว ขอขอเอาหน่อย ปังเอาหน้าเลยเก่งเหรอเก่งเหรอ ไอเออเอาเอาชุดนี้ขอคิด กี้ขอลาก่อนนะครับ จะเดินก่อนละอีกอันนี้นะครับบ๊ายบายก่อนจะไปก็กินเลยหนึ่งนะ อืม อืมอืม อร่อยอร่อยแซ่บมาก บ๊ายบายกูบาย